สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรียนออนไลน์กันนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ การแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ การหาร ทศนิยม สองขั้นตอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ค ห้า หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ การหาร ทศนิยม สองขั้น จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การบวก การลบ การคูณ การหาร หาคำตอบ พร้อมตรวจสอบคำตอบ ทบทวนโจทย์การบวก การลบ การคูณ การหาร จำนวน มานีรับจ้างทำงานวันละสามร้อยบาท เบิกค่ารถล่วงหน้าวันละสี่สิบบาท เมื่อทำงานครบเจ็ดวัน มานีจะได้รับเงินกี่บาท ในข้อในอันนี้นะคะ มานีทำงานได้ค่าจ้างวันละกี่บาท สามร้อยบาทนะคะ มานีเบิกค่ารถล่วงหน้าวันละกี่บาท สี่สิบบาท ในหนึ่งวันมานีจะเหลือเงินกี่บาท สามร้อยลบสี่สิบเท่ากับสองร้อยหกสิบบาท มานีทำงานกี่วัน เจ็ดวัน ดังนั้นในเวลาเจ็ดวันมานีเหลือเงินกี่บาท เจ็ดคูณสองร้อยหกสิบเท่ากับหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบบาท จากโจทย์เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เจ็ดคูณวงเล็บสามร้อยลบสี่สิบเท่ากับวงเล็บปิด จากประโยคสัญลักษณ์คำตอบเท่าคือเท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบบาท รัตนามีเงิน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท ขายผักสวนครัวได้ สามสิบสองจุดสองห้า บาท นำเงินไปซื้อสมุดได้ห้าเล่มพอดี สมุดราคาเล่มละกี่บาท ใบบัวมีน้ำผลไม้ สาม ลิตร ดื่มวันละ ศูนย์จุดสามห้า ลิตร ในเวลาห้าวัน ใบบัวเหลือน้ำผลไม้กี่ลิตร แบบฝึกหัด สองจุดสามหนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบ ช่างตัดเสื้อมีผ้ายาว หกจุดศูนย์ เมตร นำไปตัดกระโปรง สาม เมตร ที่เหลือตัดเสื้อได้สองตัว ที่ใช้ผ้ายาวเท่าๆกัน เสื้อแต่ละตัวใช้ผ้ายาวกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ถาม เสื้อแต่ละตัวใช้ผ้ากี่เมตร สิ่งที่โจทย์บอก ช่างตัดเสื้อมีผ้ายาว หกจุดศูนย์ เมตร นำไปตัดกระโปรง สาม เมตร ที่เหลือตัดเสื้อได้สองตัว ที่ใช้ผ้ายาวเท่ากัน จะหาความยาวของเสื้อแต่ละตัวได้อย่างไร นำผ้าที่มีอยู่ลบด้วยความยาวผ้าที่ตัดกระโปรง แล้วนำความยาวของผ้าที่เหลือหารด้วยจำนวนเสื้อที่ตัดได้ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร วงเล็บ หกจุดหกศูนย์ ลบสาม วงเล็บปิด หารสอง ได้คำตอบเท่าไร หนึ่งจุดแปดศูนย์ สรุปคำตอบได้อย่างไร เสื้อแต่ละตัวใช้ผ้ายาว หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร ข้อสอง แม่ซื้อปลา สองจุดแปด กิโลกรัม ซื้อไก่ สามจุดเจ็ด กิโลกรัม ปลาและไก่ราคากิโลกรัมละ แปดสิบบาท แม่จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามแม่จ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์บอก แม่ซื้อปลา สองจุดแปด กิโลกรัม ซื้อไก่ สามจุดเจ็ด กิโลกรัม ปลาและไก่ราคากิโลกรัมละ แปดสิบบาท จะหาจำนวนเงินทั้งหมดที่แม่ซื้อปลาและไก่ได้อย่างไร นำน้ำหนักปลารวมกับน้ำหนักไก่ คูณด้วยราคาปลาและไก่ต่อหนึ่งกิโลกรัม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร วงเล็บ สองจุดแปด บวก สามจุดเจ็ด วงเล็บปิด คูณ แปดสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่ ห้าร้อยยี่สิบ สรุปคำตอบได้อย่างไร แม่จ่ายเงินทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบบาท สรุปบทเรียนการแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ การหารทศนิยม สองขั้นตอน เริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา เขียนประโยคสัญลักษณ์ หาคำตอบและตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ ขอขอบพระคุณครูอาภาพร สุขสำราญ แหล่งที่มาของบทเรียนนี้ เด็กๆมีอะไรยังไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆอาจจะเปิดคลิปย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง หรือเด็กๆก็ถามคุณครูที่สอนในชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ